จะไปดูปะการังนะครับ สปีดโบ๊ทพาซิ่งมาก กำลังจะแซงแล้วนะครับ ดำน้ำดูปะการัง โอเค สวัสดีครับวันนี้ผมกันชาแนลอยู่บริเวณท่าเรือแสมสารจะลงทะเล ดำน้ำดูปะการัง ธรรมชาติของทะเลไทยนะครับครับยบ บรรยากาศ บริเวณที่ จะลงไปดำน้ำดูปะการังนะครับ จุดนี้ เราก็จะไปตามจุดต่างๆตามที่เรา ได้นัดกับ ไกด์ไว้นะครับ ทีมงานของเราเตรียมพร้อมนะครับ เรียบร้อย จุดนี้บริเวณเราได้จองเรือไว้แล้ว ครับ ทีมงานของเราชุดสีชมพูนะครับหรือ สีชมพูเนาะ ลงนะครับลงเรือนะครับ ดำน้ำดูปะการังแสมสารสัตหีบนะครับ
ปรบมือให้กันชาแนลหน่อยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับดำน้ำดูปะการังนะครับแสมสารครับ
ใช่
เรือนะครับ ยิ้มใส่กล้องหน่อยทีมงาน
อย่าขึ้น
โอเค ตอนนี้เราก็โดยสารบนเรือเราก็จะไปดำน้ำดูปะการัง สัตหีบแสมสารครับ ครับบริเวณรอบๆตอนนี้ผมอยู่ บนเรือนะครับ เป็นสปีดโบ๊ท ไปแล้ว ไปแล้วนะครับ เรือสปีดโบ๊ทของเรากำลังเคลื่อนอย่าง รวดเร็วนะครับ ไปแล้ว ดำน้ำดูปะการังนะครับ ตอนนี้เราออกเดินทางไปแล้ว เกาะแรด ถึงเกาะแรดนะครับ เราก็จะลงจอดบริเวณตรงนี้ เรากำลังเทียบเรือ เข้าเกาะนะครับ บริเวณที่เราจะดูดำน้ำดูปะการังก่อน วันนี้ทะเลสวย ครับนักท่องเที่ยวของเราก็วันนี้ก็เยอะ
เซลก็มีเบนซินก็มีเมื่อวานนี้เห็นที่เราไป
หลายลำนะครับ
เครื่องใหญ่ มันเป็นเบนซินเหมือนกัน 5เอาที่ไหน
เราจ่ายค่าเข้าชมอุทยานแล้วเราก็ เริ่มต่อไปเพื่อจะไปจุดที่เราดูปะการังนะครับ ครับตอนนี้เรือสปีดโบ๊ทของเรากำลัง วิ่งอย่างรวดเร็วนะครับ โอ้โห ทีมงานของเรานะครับ เราเดินทางระยะไกลมาพอสมควร โบ๊ทพาซิ่งมาก คันนี้ตามมาติดๆนะครับสปีดโบ๊ทที่เรานั่งอยู่กำลัง ตามกำลังจะแซงแล้วนะครับ เอาคันนี้ออกขวาไปแล้ว อีกคันกำลังตามมาติดๆนะครับ เอาคันนี้แซงขวาไปแล้ว เราก็มาถึงเกาะจวงนะครับ ฝึกใช้อุปกรณ์ในการดำน้ำ ครับตอนนี้ เรือกำลังดับเครื่องแล้วครับ ตอนนี้ก็ พนักงานเรือนำเที่ยวของเรากำลังผูกสมออยู่นะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวเราก็เยอะเหมือนกันนะหลายลำ ครับเราก็จะฝึกใช้อุปกรณ์ก่อนนะครับ
ครับ
ครับ
ไปถ่ายรูปเร็วน้อง
ดำน้ำดูปะการังนะครับ โอเค ครับตอนนี้เรากำลังดำน้ำดูปะการังอยู่นะครับ สักครู่ผมก็ได้ลงไป ถ่ายภาพใต้น้ำแล้วครับ ขณะที่ดำน้ำดูปะการัง
จะบอกว่ามาเที่ยวรอบนี้น้ำ สุดยอดแล้วครับเมื่อเช้าก็น้ำคนละเรื่อง เมื่อเช้าขุ่นมาก คนละเรื่องเลยนะ
ต่อไปเราก็จะไปเกาะจันทร์ใช่ไหมครับ ใช่ครับ ไปดำน้ำดูปะการังอีกเกาะหนึ่งนะครับ เกาะจันทร์นะครับตรงนี้ อำเภอสัตหีบจังหวัด ชลบุรีนะครับ
เกี่ยวกับก่อสร้างแล้วก็ไปก่อสร้างก้อนแล้วก็ มีวัดก็มีจุดชี้จุดนี้จะถ่ายรูปจำยังไง
จุดที่ 3
สองตัวแล้วจับที่นี่จะ กำลัง
ครับตอนนี้เราก็จะเข้าฝั่งแล้วครับ หลังจากเรา ไปดำน้ำดูปะการังแล้วก็เข้าฝั่งนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมกันชาแนลนะครับ ครับตอนนี้เราก็หลังจากดู ปะการังเสร็จแล้วเราก็สู่ฝั่งนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังจะขึ้นนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจดำน้ำดูปะการังแสมสาร สัตหีบชลบุรีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมกันชาแนลขอบคุณมาก ดำน้ำดูปะการังแสมสาร อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ